แรกครับผมตอนนี้ท้องแล้วเด้อครับสมแล้ว
แม่แรกแม่แรกพี่น้อง แม่แรกแม่อัน แม่สาวแต่ว่าหันสมแล้ว
แม่สาวครับ ท้องแรกครับ ผมแต่ว่าสมแล้วได้
ท้องแรก
ที่เขาเดือนเดือนกว่าแล้วครับจะทับไว้ทับตู่นะครับ
อืม
พี่น้องเด้อ ตัวนี้ทับตู่ไว้ครับ ตัวนี้ก็ทับตู่คือกันหัวสาวส่วนมากจะทับตู่นะครับ
ว่า
พี่น้องมันจะบ่มีเป็นหมันนะครับ
ว่าแม่ เพิ่นว่าแม่สาวต้องทับตัวก่อนที่แรกรอบแรก
ทับตู่ความเกลียวฟ้องพี่น้องจะไปใส่หลอดเอาครับ พี่น้อง
อืม เท่าใดราคาเพิ่นเปิด
ตัวนี้ราคาเปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน
สูงร้อย สี่สิบห้าพุ่นละครับห้าร้อยห้าสิบพุ่นละครับพี่น้อง
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบห้าแม่นางแม่สาวเพิ่งท้องแรกเนาะ
ครับฟันสองครับพี่น้อง
เจ้าซอง
ครับเพิ่งแถวเพิ่นครับพี่น้องฟันสองเหลี่ยมนมเต็ม
สูงเด้อพี่น้องสูงดีอยู่
เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับแข้งขาประกันให้นะครับเด้อพี่น้องไอ้เรื่องนมนมกับซีอยู่หรอครับพี่น้อง
เนาะ งัวเป็นตะเลียงตะเลียงอยู่ ราคาอยู่ที่อัน
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ราคาเปิดนะครับยังต่อรองได้นะครับ
ยังต่อรองได้ส่งพร้อมเลยเนาะ
ผม ทรงความร้อยโลครับผมพี่น้อง
เพิ่นว่าส่งร้อยโลเด้พี่น้อง
เพิ่มอีกบอก
อันแม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่เปิดไปสี่หมื่นสองพันบาทครับถึงว่าแต่ละตัวราคาพอๆกันนะครับ
ครับ
พี่น้องเด้อ
เนาะ
แต่ว่า
สี่หมื่นสอง
ครับผมตัวนี้นะครับแต่ว่าท้องแล้วนมเพิ่นลงแน่แล้วนะครับพี่น้อง
เออ โอ้สมคือกันตัวนี้สมยังเอาไว้ตัวนี้โต
สี่เดือนแล้วเนี่ย สมตู่ครับ ผมทับตู่ลูกหกแปดครับผม
สมโตสี่สิบสองราคา
ครับสี่หมื่นสองพันบาทครับราคาเปิดนะครับ
ราคาเปิดไว้ต่อรองได้
พี่น้องเนาะ ครับ
ส่งพร้อม
ทรงพร้อมครับพี่น้อง
เบอร์โทรเฮาเบอร์
คุณครับตัวหนึ่งอยู่ข้างคุณ
โอ้ยังมีอีกเนาะไป
ยังมีผมว่าสามตัวครับมือนี้ครับผม
สามตัวพี่น้องมาจังเอาเบอร์โทรดอก
เดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทรนะครับเริ่มพี่น้องเด้อจะค่อยโทรมาหาครับผม
นี่เบอร์นี่ตัวหนึงเนาะนี่ก็แม่สาวคือกัน
อันนี้กับแม่สาวครับว่าน้อยว่าแม่นั่งครับคุณ
แม่นาง
ไปไปเลย
โอ้โฟนดีอยู่ตัวเนาะ
สูงร้อยสามแปดสามเก้าอยู่ครับพี่น้องสามแปดก็สี่ได้อยู่ครับพี่น้อง
เนาะ ราคาเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นแปดพันบาทครับ
ราคาสองหมื่นแปดพัน
ครับตัวนี้นะครับ
ราคา
ผม
ส่งคือกันเนาะนี่ไงเนาะ
ตรงคือกันครับ ผม
เป็นว่า
มักตัวใดติดต่อโทรหานะครับผมราคาเบอร์เบอร์โทรติดต่อศูนย์แปดแปดครับ
ตัวนี้ก็ส่ง ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ครับพอชมท่านหนองสาดสว่างนะครับผมพี่น้องสนใจโทรสอบถามหน่อยนะครับเด้อ
พอทุ่มพอทุ่มน้องศาสตร์สว่างพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องโทรมา
ครับผมโทรมาครับโทรมา
น้องผีทั้งไฟแม่นี่
อันนี้มาโฆษณาง้วเจ้าปะ
ของอัน
ไปทางนี้เนาะ
ห้อยพ่วนห้อยพ่วนบ่
เจ้านั่นเรา ไปเมื่อไหร่จะมา
ใช่ละลูกมัน
อันนี้ค่ะ ลูกอันในท้องสี่เดือนละจ้ะ
มาถามไหนยัง
โอ้ ลูกในท้องได้สี่เดือนแล้ว
จ้ะ
มันได้ลูกจักตัวแม่มัน
ตรวจแล้ว
ตรวจซองมันล่มหรือเปล่า
ตัวที่ตัวที่สองค่าท้องเนี่ยบ้าง
ลูกสองขาท้องเนาะแต่ว่าตรวจท้องประกันท้องแล้ว
ประกันท้องแล้วจ้ะ
เพิ่นว่าอัน
ตรวจท้องมาแล้วครับตัวนี้ตรวจท้อง
ท้อง
ตรวจท้อง
แล้วครับ
สี่เดือนเนาะ
แล้ว สี่เดือน
ตรวจท้องแล้วนะครับเด้อตัวนี้นะ
สี่เดือนราคาเท่าไหร่ราคามัน
ราคาเปิดไว้ สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้าเนาะ
จ้า
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
พร้อมส่งร้อยโล
อีนี่อีนี่เศร้าเศร้าห้า
อันอันแม่แม่แม่นี่เด้ สองหมื่นห้าเนาะเพิ่นว่าราคาเศร้าหาเป็นแม่นางแม่สาวหน่อยพี่น้อง
จ้า
สองสองหมื่นห้าแม่นี่เด้บัดนี่
แม่นี่เศร้าเจ็ด
แม่นี่เศร้าเจ็ดสองหมื่นเจ็ดทุนกับแม่นเด้เนาะ
จ้าพุ่นกับแม่นค่ะเศร้าแปดตัวนั้นเศร้าแปด
นี่สองหมื่นเจ็ด นี่พี่น้องเป็นแม่นาง อันนี้สองหมื่นแปด
สองเป็นเจ็ดนี่
โอ้ตัวนี้สองเจ็ดแต่ว่าตัวนี้สองแปดบ่ตัวนี้
ตัวนี้สองแปด
ตัวนี้สองแปดพี่น้อง
จ้ะ
เป็นแม่นางคือกัน
แม่นางคือกัน
ราคาต่อได้พร้อมส่ง
ต่อได้ พร้อมส่ง
ร้อยโลพุ่นเด้เนาะส่งเนาะ
จ้ะ ร้อยโล
ของพอพอควนพอพ่วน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 เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
พอควรจ้ะ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสาม
สามสาม
สองแปดจ้ะ
สองแปดเนาะ
จ้ะ
พอพ่วนพี่น้องพอพ่วนทั้งบ้านน้องศาสตร์สว่าง
พอควรบ้านหนองซา
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องมีหลายตัวอยู่นี่ แม่นเบิ่เลยหมู่นี่พี่น้อง
จ้ะแม่นเบิดจ้ะ
นี่ โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่สาวบ่ แม่สาวเด้อเนาะ
แม่นแม่น
โอ้พี่น้องงัวหลายเด้อฟังคุณกักสากมีแต่งัว แต่ว่าบ่มีงัวไทย มันสมสมแล้วไปนี่
บ่เหลวแม่นาง
โอ้ยังบ่สมเนาะ จักตัวมานี่ เพิ่นว่าสามหมื่นเอ็ดห้าร้อยแม่นี่เนาะ แม่นี่เด้บัดนี้ เอาเฮา สิบแปดสิบแปดห้าร้อยตัวนี้ หมื่นแปดพี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นแปดห้าร้อยว่าซั่น ส่งร้อยโลเลยเนาะ ส่งร้อยกิโลลงมานี่
เออแม่นครับ
ร้อยโลพี่น้อง เพิ่นว่าราคาหมื่นแปดกับสามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดห้าร้อยเบอร์เฮาเบอร์เฮาเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่พี่น้องเด้อ
ครับครับ
โอ้พี่น้องงัวหลายเลยมื้อนี้แต่ว่างัวไทยบ่ทันได้เห็นเด้แม่เป็นไทยใหญ่พี่น้อง ลูกบ่าบ้านลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกเถิกนะ
นี่พี่น้องลูกแดงยังครึ่งอยู่ ลูกผู้
ลูกโผล่แม่ลูกแม่ก็บ่แม่ลูกเถิก
ลูกเถิกเนาะ ตัวแรกบ่ลูกมันนี่
ลูกแรก
ลูกแรกพี่น้อง เป็นงัวลูกแรก เขาได้ราคาเพิ่นเปิดไว้
เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้าพี่น้องเพิ่นว่าเปิดไว้ราคาเปิดอันนี้เด้ปกติ
ตอนนั้นกับแม่
ตักบาทแม่นี่
เข้าสาม
เพิ่นว่าแม่นี่สองสองหมื่นสามพี่น้องเป็นแม่นาง นางน้อยเนาะ
แม่น
อันนี้เด้นี่
อันนี้งวดเนี่ย
งัวเนื้อเนาะจักเศร้าแปดงัวเนื้อพี่น้อง
เก้าแปดเก้าแปดห้าร้อย
เศร้าแปดห้าร้อยมาจากตัวละมือไม่ใช่นี่บ่
เนี่ยแม่ลูกเป็นนุ่มเหนียวนุ่มเหนียว
โอ้ฟังพี่เนาะมาเบิ่งแม่ลูกพี่น้อง
มาเศร้าแล้ว
มันเศร้าลูกแล้ว
โอ้ย
เศร้านมล่ะ
หนาวตอนยอยัน
โอ้นี่เนาะ
แม่น
นี่บ่
เดือดเดือดจะไปยังก็ส่งหนาวแต่เพิ่น
แม่แดงๆนี่บ่มันหนาวพี่น้องช่วงนี้อากาศหนาวมากพอดี
หน่อยหนาวเอาอย่าที่กัน
เท่าใดเลยแม่ลูกนี่
ที่ในห้องสามสิบห้า
เพิ่นว่าสามสิบห้าพี่น้อง ราคาต่อรองได้ส่งบ่นี่ จักโลส่ง
ห่วย ขั้นบ่ตอนหลายร้อยโลก็ส่งให้อยู่
เนาะอันทันบ่ต่อหลายเนาะ อันบ่ต่อหลายร้อยโลส่งได้พี่น้องอันแม่เลี้ยงนี่แม่นบ่แม่ขาวๆบ่แม่นเนาะมาซ้ำ โอ้นี่เนาะ ม่านบ่นี่
ว่าบ่ทันได้มั่นใจเพิ่นได้ตรวจว่าเพิ่นว่าเพิ่นสมมาหกเดือนแล้ว
โอ้เพิ่นว่าสมโอ้มึงว่าหูดิเนาะติดหูจังหน่อยพี่น้อง อ่ามันมันได้ลูกมาเลยเนาะ
ได้ได้ลูกสองตัวแล้ว
ลูกสองแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ให้ว่ามาว่าสมแล้วแต่ว่าท่านได้ตรวจ
แม่นเชื่อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสมหกเดือนแล้ว
โอ้เพิ่นว่าสมได้หกเดือนนะแต่ว่าบ่ตรวจ
ห้าเดือนหกเดือนพอ บ่ทันตรวจท้อง
ว่ายังน้องท่านได้ตรวจท้อง นี่พี่น้องบ่ใหญ่สูงร้อยประมาณร้อยห้าเพิ่นบ่ เนาะ
ประมาณ
เปิดเท่าใดราคามัน
เปิดได้สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าเนาะ นี่พี่น้องสี่สิบห้าเด้นี่เพิ่นว่าสมได้หกเดือนแล้ว แต่ว่าหายังบ่ได้ตรวจท้องถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยไม้
อยากตรวจก็มาตรวจบ้างจะได้
มาตรวจเบิ่งก็ได้เนาะก่อนซื้อเนาะ
ไปเสือ
เออเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์พี่น้องเพิ่นว่า ราคาสี่สิบห้าเพิ่นว่าพี่น้องต่อรองต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นผ่อนลงว่า
เนาะ แม่บางใหญ่พี่น้องนี่สำหรับผู้ใดมักมาใส่ใหญ่ๆเลย มาเลยพี่น้องมาเบิ่งเอาเลยมันสิบ่หักบ่มา คนใหญ่ไหม
มาพี่
โอ้ยมันใหญ่กว่ามานี่มาสิหัก
มาบ่หักดอกมันขี่รับน้ำหนักคอดข่อยได้พุ่น
บ่ไปเอาเสียบเข้าไป
จะดึงแห้ง
ค่อยๆค่อยๆเอาดากเข้าไหมล่ะ โอ้ยดากเข้าไป เอออ้วยอ้วยอ้วย รอบละร้อยแล้วคาชีเนาะ
ยังยัง แต่จังว่าแล้วล่ะ
ขึ้นขึ้น
มึงอย่าเฝ้าขึ้นไปยังอยู่นี่แม่เออเขาเจ้าอยากส้มไหมแม่
เออ
เออ
ไปได้ไว้ตี
โอ้
แน่ มันก็บ่ได้ขึ้นนักเทียแล้วเนี่ยนี่
หงายหลังลงใส่ไม้ เจ็บบ่เจ็บเขาเจ้าว่าตัวมาบ่เจ็บ
ตกมาบ่เจ็บดอกบ่เป็นหยังดอกไว้ไว้ไว้ โอ้ยตายตายหักหลังหัก โอ้มันยืนได้บ่ล่ะ
ไปบ้านบักพงแม่ไม่ได้
จนแอนแท้ๆไปมาไหม
ใส่กันไหมขาขาขา
โอ้โอ้ตาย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 
ขา
มันจะบ่ล้มบ่มาไหม โอ้ยตายมามันหนักคนมันหนักคน ลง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 
ซุกขาให้รอบมึงน้อง
โอ้ยตายตายตาย หลังหักคักๆมา
ขี่โซ่เลย
โอ้ย
ครับ
แม่ลูกของห้อยต้อยห้อยกุ้งพี่น้อง ลูกแม่ย่างดีลูกตักโตแล้ว
ลูก สองข้าในท้องครับ
ลูก
ลูกแรกลูกสองในท้องครับ
โอ้ ลูกแรกลูกสองในท้องแม่นี่ก็มีลูกแล้วแม่สมยังไง
สมไปพอพันกุณขามครับพ่อจ้างครับ
โอ้พอรับจ้างพี่น้อง
ครับผม
ราคาหลายไปเลยแม่ลูก
เปิดไปหกสิบสองครับ
หกสิบสองเนาะ
ครับราคาต่อรองได้คุยได้ครับ
ราคาต่อเอาคุยได้พี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
แปดเจ็ดแปดหก
แปดเจ็ดแปดหก
ครับผม
ห้อยต้อยพี่น้องผู้ใดสนใจ
ครับรับประกันตำหนิมีรถรับส่งคุยต่อรองได้
โทรมาเลยพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามีรถรับส่งเลยพี่น้องประกันตำหนิพร้อมพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งเอาเด้อ
ไปกินยามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้เนี่ย
นี่อย่างดี
บ่ได้มันบ่ได้แล้วตัวนี้มันบ่ได้หยังดอกมันบ่ได้หยอดนมมื้อนี่
ง้อหน่อย จักบาทละสั้นห้อยควร
ซื้อสองพันแปดครับ
อืมราคาเพิ่นซื้อมาสองพันแปด
เดี๋ยวจะไปหาวิดีโอนะครับ
ใช่แม่มันบ่มีแม่มันบ่
ครับผมมามาสวยผมเลยได้ซื้อแตะลูกมัน
โอ้เขาเอาแม่ไปก่อนแล้วลูกเหลือแต่ลูก
ผมมาสวย ครับได้ซื้อแตะลูก
อืม
ยี่สิบซื้อ
สองพันแปดแล้วเพิ่นซื้อมา
อย่างนี้ทำอย่างเนาะ
เป็นงัวหน่อยพี่น้อง
ร้านไม่ได้
สามหมื่นกว่า
อืม
ว่าไม่บอกว่า
สามหมื่น
เก้มาตัวนี้เก้เอ้ย
อืม มันมีลูกบ่ล่ะนี่
เขาก็วานม่านม่านล่ะ
โอ้เขาว่าม่านแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ตรวจดอกเนาะ
เออตรวจ มันมีหมองตรวจ
เอามันก็เป็นแต่ม่านอยู่ตัวนี่แหมน้ำเมือกมันอันนั้นอยู่นี่ เนาะ
บอกมันคือตลาดศีรษะเขาอยู่กับมัน
โอ้สามหมื่นบ่นี่
สามหมื่นกว่า
กว่าเท่าใดล่ะ
กว่าห้าพัน
สามสิบห้าเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
เออ
งัวเลี้ยง
เนี่ยก็ได้
ฮะ
เนี่ยก็ได้
โอ้ไปเฮ็ดเนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้
มันก็ผ่านตัวหัวหลอนก็โลกคนเนาะ
เนาะ เพิ่นว่าราคาสามสิบห้าเพิ่นว่า ราคานี่ต่อได้อีกส่งบ่ล่ะ
เออส่งส่งส่ง
ส่งร้อยโลหรือห้าสิบ
ส่งร้อยส่งร้อยห้าสิบมันหน่อยโพด
ร้อยเนาะส่งร้อยเลยพี่น้อง
ห้าสิบไปเขาสามารถกันหมดแล้วเนาะ
เนาะร้อยโลของห้อยไร่ห้อยไร่ เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันสมแล้วล่ะแต่ว่าหันจากตรวจก็ได้เนาะ ตรวจเอาเนาะมันถ้าบ่มีหมออยู่แถวนี้
มันมีหมออยู่อยู่ตลาด
แม่นางเท่าไรราคาเพิ่น
อันนี้ห้องไว้เห็นเศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่าเศร้าหา แม่สาวน้อย สูงกว่าสี่ร้อย สามเลยเนาะ
ครับ
มาจากตัวมื้อนี่
มาสี่ครับ
นี่ก็แม่นบ่
ครับ
นี่แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกแดงแดงแม่ลูกแม่บ่
ครับลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่ลูกแรกนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าลูกแม่ลูกแรกพี่น้องแม่นี่ก็สูงร้อยสามสิบห้าเลยบ่ นี่สามสิบนี่บ่ เห็นเนาะ เท่าได้ละแม่ลูกนี่
ห้องไว้ ห้าสิบ สองครับ
ห้าหมื่นสองเนาะ
ครับ
แม่ลูกได้พี่น้องมันเป็นงัวแดง ราคามันก็ สูงจังหน่อยห้าสิบสองต่อได้เนาะ
ครับ
อันแม่เหลืองนี่เด้
อันนั้นห้อง
บ่แม่น
ห้องไว้เศร้าหนึ่งครับ
โอ้อันนี้เศร้าพี่น้องเห็นว่ามันผิดสีพี่น้อง ถ้ามันสีบ่แดงมันก็ราคาบ่สูง ราคานี่ต่อได้เนาะมีซ้ำของเฮาสี่ตัวเนาะ
ครับ
ห้อยเบนพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสองเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดแปดครับ ครับ
ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรมาเลยพี่น้องนี่ มีหลายตัวให้เลือกอยู่พี่น้อง
ขอยานมันหลุดมือเรียนหนีกับพ้องนั่น
สองตัว
ไปมันได้ว่าเราเอาอยู่ดอกไป
เป็นงัวแม่
จบจูงไปรถสิไปขายซอย เอาจูงไปรถตัวนั้นจะไปขายซอยข่อยเจ้าผู้จูงข่อยผู้ภาคไปตัวนั้น เออ
แม่ลูก ว่าแม่นมันเป็นเป็นคู่งัวคู่พี่น้องว่าแม่ลูก เป็นงัวลาดงัวไทยนี่แหละ มันซีมราคากันอยู่
เจ้าสิเอาหันละมันเหมือนข่อยข่อยหัวจัก
โอ้มันม่านแล้วเนาะ
เออแม่สาวมัน
จักจักเดือนน่ะได้ม่านไว้
มันใกล้สิออกนี่ยักสองเดือนมันก็ออกเดือนนี่ละเขานี่
โอ้ อีกเดือนกว่าๆก็ออกแล้วเนาะ อันแม่นั่นเด้บัดนี้
นี่แหละคู่กันนี่แหละที่ลำพัดเนี่ยม่านน่ะ
โอ้ยังบ่ม่านเนาะ จักบาทละสองตัวนี่เปิดไว้
ห้องหาเสียบ
โอ้หาหมื่นถูกตัวละสองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นห้าเพิ่นว่า
ลดได้อยู่ดอก
ราคานี่ยังต่อได้อยู่ ของห้อยยังเหรอ
หอยม้วน
ม่วนเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
หนึ่งสองหกเก้า
หนึ่งสองหกเก้าห้อยม่วนเนาะนี่พี่น้องแม่นางสองแม่นี่ เพิ่นห้องไว้แม่ละเศร้าหาว่าซั่นต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยังล่ะ บัดขายได้ขายแล้วบ่
ขายแล้วขาย
ขายแล้วเนาะเขาก็เอามาขายเด้
ขายได้หรอ
สองพัน ขายเศร้าสองบ่สองพัน ตุ่มดอกเท่าได้ราคามัน
เปิดไว้ เศร้าหา
สองหมื่นห้าพี่น้องเป็นแม่สาวเด้มันหันถ้าบ่ตีว่าหัวมันแดนพี่น้อง มันยังจำได้เนาะ ไปเลี้ยงน้ำมูแล้วมันบ่หลงก่อนนี่พี่น้อง แต่ว่าโครงสร้างมันดีอยู่เนาะเป็นหน่วยเป็น ราคาสองหมื่นห้าบาทดิ
หมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันพี่น้องส่งบ่ล่ะ
ส่งพร้อมครับ
ส่งเนาะ ของห้อยเขียวพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ห้อยเขียวครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
เก้าแปดศูนย์หก
เก้าแปดศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยเขียวน้องหลวงครับ
น้องหลวงน้องหลวงพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลย
ต่อรองเลยครับเศร้าหา
เพิ่นว่าราคาเศร้าหานี่ยังต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของห้อย ห้อยยังก็ซื้อลืมสีแล้ว
น้อยห้อยน้อยยังขีดเลยเนาะ
น้อง โอ้ห้อยจำได้แต่ว่าห้อยพัน น้องย่างซีนบ้านน้องย่างซีน เป็นงัวลาดบ่หรืองัวไทย ไทยกลางเนาะ ไทยกลางแม่สาว
นั่งน้อย
อืมสาวหน่อย เท่าไดราคามัน
เจ็ดพัน
โอ้เพิ่นว่าเจ็ดพัน
สิบเจ็ด
เออบอกได้เด้ว่าเจ็ดพันไปฮอดแก่ไปฮอดเขานับให้เจ็ดพันได้เงินเห็นเขาเจ้าเว้าหลายคนได้
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพี่น้องมันมันเอ่อ มันเป็นลักเป็นภาษาภาษาในห้อยเนาะ ในห้อยเขาเจ้าจะห้องแต่ปลายมันได้พี่น้อง
เอาต่อตัวไหน
เพิ่นว่าสิบเจ็ดเด้ห้องห้อยพันน้องบ้านน้องยังสิ้น เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ห้าห้าสองเก้า
ห้าห้าสองเก้าพี่น้อง
แมนอยู่ดอกจุ้ย
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งก็ได้บ่ซื้อก็ได้พี่น้องโทรมาถามเบิ่งซื้อก็ได้เพิ่นว่าแม่แยกลูกพี่น้อง ลูกจักตัวละหึซ้ำนี่ฮะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกสองเนาะ
ขายออกว่านเนี่ย
ขายแยกลูกไปแล้วเหลือแต่แม่มันพี่น้อง
ตัวเถอะ เหลือแต่แม่
แม่มันนี่สมบ่ฮะ
แม่มันยังไม่ได้สม
ท้องว่างเนาะ
ครับผม
หลายไปได้ราคามันตัวนี้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
เพิ่นว่าสองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันห้าโอ้โอ้ห้าร้อยพี่น้องมันเลขหาอย่างเดียว
ห้าร้อยบาท
นี่พี่น้องราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
จักตัวละมาหมดนี่
สาม
อันนี้ก็แม่น อันนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม
นี่พี่น้องอันนี้แม่นี่เด้บัด
แม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกแม่อย่างดีเนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่เท่าไหร่อันนี้ราคาแม่ลูกนี่
หกหมื่นครับ
หกหมื่น ราคาหกหมื่นพี่น้องมันลูกจักตัวฮะ
ลูกตัวที่สองครับ
เป็นว่าลูกสองเลยเด้อพี่น้องเด้อแม่สมอีกไป
แม่สมแล้ว
แม่สมแม่สมเรียบร้อยพี่น้องราคาอยู่ที่หก
หกหมื่น
หกหมื่นต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ห้อยโบเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งสามสองหนึ่ง
หนึ่งสามสองหนึ่ง
คันโทรมาก็โทรมาซื้อแท้ๆเด้ออย่าโทรมานั่นเมื่อวานนี่ก็โทรมา
พี่น้อง เนาะ <laughs> บ่
งัวเล่นั่น
โอ้
มัน
บ่บ่ได้มาเอา
โอ้ยจักหน้าไหน
บ่
ครับผม
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบเบิ่งซื้อตัวเหรอ
จ้ะ
ซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปฆ่า
ซื้อไปเลี้ยงเนื้อ
ฮะ
ซื้อไป
โอ้เฮ็ดเฉียงเนาะ ช่วงช่วงนี้ราคางัวพอซื้ออยู่เนาะ
จ้า
ซื้องัวเขียงพี่น้องเขียงเฮาอยู่ไสล่ะนี่
อยู่กุดจิก
กุดจิก โอ้ทางสว่างพุ่นเนาะ
จ้า
กุดจิกฝากไปทางอัน
พูนอยู่ไปทางอุดร
ฮะ
ไปทางอุดร
ทางอุดรฝากอันเรือนจำเพิ่นบ่
แม่น
เนาะ เขียงเขียงเนื้อพี่น้องเพิ่นมาซื้องัวไปลงเขียง ให้กำไรกัน ขายรถเอามาขายแล้วเนาะ <laughs> จูงมาทางใต้เพิ่นบ่ได้พอกิโลไหมได้สามร้อยแล้ว ใครก็ไปดำหน้ารับจ้างอยู่ดิ เกี่ยวขอรับจ้างมันบ่ได้ไว้ปานนี้เด้เบิดมือเพิ่นเด้ สมล่ะ
สมแล้วนี่
อืมนี่พี่น้อง สมสติงเล่ไว้อย่างดีนี่ นี่พี่น้องสมวันที่แปดเนาะเดือนสิบเนาะ
เดือนสิบ ครับผม
ผ่านรอบเลยเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่ว่ายังบ่ได้ตรวจ
บ่ครับ
เท่าใดราคาเพิ่น
ว่าเปิดที่สามหมื่นนะ
สามหมื่นเนาะนี่พี่น้องเป็นตะเลี้ยงเลย ว่างามอยู่เพิ่นว่า สามหมื่น ราคาเพิ่นสมเรียบร้อยแล้วสติงเล่ตัวขาวน่ะของเฮาบ่
ครับผม
ตัวขาวน่ะเท่าใดราคาเพิ่น
ขายหมื่นเอ็ดหนึ่งครับ
โอ้หมื่นเอ็ดเนาะ อันนี้แม่นบ่ลูกตัวนี้ นี่พี่น้อง ราคาต่อได้เนาะห้อยหยังเนาะ
การครับ
ห้อยการเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรมาเลยพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองนำเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสองเที่ยวสามเที่ยวเพิ่น งัวเนื้อเขาเจ้า เพราะว่างัวเลี้ยงก็ช่วงนี้ก็ยังอันฝืดๆอยู่เพราะว่า ห้าหมื่นแปด นี่ลูกเพิ่นเนาะ
ลูกคนอันนี้
ลูกแดงๆนี่บ่
ลูกแดงใช่เอาทั้งสองนะจังได้หาสิบแปดนะ
ลูก ห้าสิบแปดเอาทั้งสองหันเอาตัวเดียวบ่ได้
บ่ได้เป็นตัวเดียวนะสามสิบเจ็ดตัวนี้
นี่เนาะ เพิ่นว่าถ้าเอาแต่ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดราคาบังเห็บคือบังเห็บบังเห็บคือหลายแท้ แถมบังเห็บเนาะใต้ท้องมันเลยไหมจะเบิ่งนี่ตามงามดากมันเลยไหม
โอ้ยบายบ่ได้
แถมบังเห็บเนาะ แม่ลูกพี่น้องบังเห็บหลายอันแม่นี่เด้นี่
แม่นี่ซื้อไหม
เขาได้แม่นี่
อัน บ่อยากลงหรอกซื้อไปเปลี่ยนเขา
โอ้เอาไปเปลี่ยนเพิ่นเนาะ
เปลี่ยนก็เถอะของ
เพิ่นว่าไปเปลี่ยนว่าเถอะ
มามันสิ
เนาะมันจะฆ่าเขาเจ้า มีแต่แม่นี่ละ
สองตัวนี่
สองตัวนี่เท่าไหร่ก็
สามสามห้าร้อย
ตัวนั้นเนาะสามห้าร้อย ตัวนี้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดกับเศร้าสามห้าร้อยนี่พี่น้อง หัวเลี้ยง ของห้อยลิตรว่าลิตรเนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ละแม่แดงๆนี่ละพี่น้อง
แม่น่ะจุ่มเล่นะ
เพิ่น เพิ่นว่าสมเล่ไว้เด้อเด้ ผู้ใดสนใจ
ของแพงไม่ได้ขายหอยพัน
ฮะ
มันได้ขายเลย
มันเป็นยังไง
มันแพง
มันมีผู้โตมาเลยมันแพงเราซื้อมาแพงมันก็จังไดล่ะ
ซื้อแพงเนาะ
สามอยู่นี่
โอ้นี่ ห้อยแหล่เป็นยังไง สถานการณ์ช่วง
สถานการณ์
ราคางัว
ราคาการราคางัวก็ยังทำเก่าหลาย
นี่ก็ห้องห้อยก็ห้องโอ้ยอยู่
เนี่ย
ห้องเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
ขายกันเด้อครับ
เที่ยงนี่เราเฮ็ดว่านั่นน่ะเนาะ
งัวละ
สัตว์ไปเลย
มันน้อยก็ตัวนี้ซุ่มนี้
สิบสอง ตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
ผมเจ้าสองพันแล้ว
เจ้าต่อรองราคากันพี่น้อง
จูงเป็นย่ามเป็นพร้อม
อ่า
ผู้พร้อม
อันนี้
ดื้อๆนะพอ
โอ้มักตัวดื้อว่าจะแล้วว่า ตัวหูบ่มักมักตัวดื้อ
เลี้ยงโดนออกลูกด้วยเนี่ย
น้อยดอกเนาะงัวแม่เนาะ
งาน
เพิ่นเท่าไหร่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นยังได้สิบสอง
โอ้ คือบ่เอาโลดเป็นไง
ผู้เพิ่นเพิ่นเดียวไป
โอ้
มื้อนี้บ่ได้แล้วมื้อ
บ่ได้เลยบ่
บ่ วันในตัวหนึงขึ้นรถ
อืม
บักดำ
เพิ่นจะได้สิบสอง
สิบสอง
หมื่นสองหมื่นสอง
หมื่นสองพี่น้อง
เพิ่นให้หมื่นหนึ่ง
อืม
ตัวนั้นเนี่ย
ไม่ห้อยเพิ่นให้เพิ่นนั่นเลย
บักขาวกับสิเศร้าสามห้าร้อย
แม่นางนั่นก็แม่นแม่นางน้อยนั่น เนาะ
ถ้าเราบักขาวงี้ก็โอ้ยมันก็ หลายเติบแล้วคน บุญบ้านพุ่นเลย เอาตัวเมียทั้ง